อ้าวเยล
อะไร
ซื้อชุดมาให้กล้าใส่เปล่า
ชุดอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ารักกว่าเฮ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับวันนี้ครับบังเอิญเลื่อนเฟซอยู่ดีก็ไปเห็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาเลยนี่ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปให้เยลใส่กันไปดูว่ามันจะกล้าใส่หรือเปล่า นี่ชุด อ้าวเยล
อะไร
ซื้อชุดมาให้กล้าใส่เปล่า
ชุดอะไรอ่ะ
ลองดูลองดู
ซื้อให้แม่ใส่เหรอ
แม่กล้าใส่เปล่าแม่ใส่ไม่ได้หรอก
ใส่ไปไหน ใส่ไปไหนอยู่บ้านอ่ะเหรอ
ใส่ไปข้างนอกดิ
แกะได้ไหมอ่ะ
แกะเลยเนี่ยให้เยลใส่ เยลกล้าใส่ไหม
โอ้ยมีโบด้วย แกะเลยนะ แม่ชอบสอดรู้สอดเห็น
แม่ชอบสอดรู้สอดเห็น
โอ้เหมาะกับแม่เนี่ยแม่ต้องใส่แล้วเดี๋ยวนี้แม่กูผอมเลย
อ๋อ
แม่กูผอมเลย อะไร
รู้ยังชุดอะไรลองดูสิเยล
เฮ้ยมีถุงมือด้วย
โอ้โหถุงเท้าอย่างเล็กกันแล้วดูขากูด้วยเนี่ย
ถุงมืออะไรไม่มีนิ้วเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
กระโปรง
ดูจากไซส์นี่มันไซส์แม่ชัดๆ
ไม่ได้
นี่ไซส์ S นะ ดูเสื้อแล้วรู้เลยดูเสื้อจะรู้เลย ดูกระโปรงอะไรยังไม่รู้ นี่
อ้าวพ่อมาพอดีเลยไง
พ่อใส่เลยมาเร็วๆมาใส่
ชุด high school ญี่ปุ่นทหารเรือ
มา พ่อคะ
ทหารเรือพ่อเป็นทหารเรือ
วันนี้อยากเป็นนักศึกษาญี่ปุ่นไหมคะ
ไม่ใช่นักศึกษา high school
เอาเหรอ high school เหรอ
ม. ปลาย
นี่ไงม.ปลายหัวเกรียนด้วย
รอเด็กไทยผมเรียน ไปเรียนตอนรถเมล์
ดู
จะให้เอาไปไหนเนี่ยจะให้ใส่ไปไหน
ก็วันนี้จะไปข้างนอกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไปดูสงดูสารอะไรอ่ะ
แก่แล้วมันใส่ไม่ได้
ไม่ ได้น่ารักอยู่มัดผมด้วยนะมัดเปรียด้วยใส่เถอะซื้อมาแล้วไม่เอาให้พ่อใส่แทนนะ
ไม่เอาให้พ่อใส่แทนนะ
No! God, please, no! No!
<laughs> อย่าเลยอย่าเลย
ไม่เอา
เฮ้ยใส่แล้วน่ารักมันยังได้อยู่
ไม่เอา
วัยแหม
มันแปลกพอออกไปเดี๋ยวคนก็มองมันแปลก
แปลกเรื่องอะไรคอสเพย์
มันไม่ใช่อารมณ์คอสเพลย์คือกูไปดูสารมาตั้งที่บ้านอ่ะมึงเข้าใจปะ
ไม่เป็นไรคนเราแต่งตัวไงก็ได้ไม่ได้ผิดไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไร
ไม่โป๊อะไรมันสั้นหนา
มันสั้นก็ใส่กางเกงได้นักเรียนอ่ะญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่
โอเคครับเดี๋ยวรอเยลแต่งตัวเสร็จนะครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่ใส่
ไป
ไม่ใส่โอ้กูไม่ใส่
แล้วทำไมไม่ซื้อตัวเอง
เอา
กูไม่กล้าใส่
ไม่ใส่อะไรวะไม่กล้าได้ไงวะทำไมไม่กล้า
ไม่เอา กูใส่แล้วกูได้อะไรกูออกไปแล้วกูได้อะไรอะ
ได้น่ารักสวย
ไม่เอากูไม่เอาความน่ารักอะกูจะได้อะไรถ้าข้อเสนอไม่ดีไม่ใส่อะไม่เอา
ได้พาไปสวิต
ไม่เอาก็เงินกูไปเองอะ
ไม่เอาอะไรอ่ะ <laughs> ได้พาไปสวิตไง
พาไปอะไรกูพาไปกูจัดทริปคนเดียวด้วยเนี่ยเอามา 2,000 เดี๋ยวกูใส่ออกไปข้างนอก
2,000 เองอ่ะ
เออ
โอ้ยได้ดิแค่ 2,000 เอง
จ่ายเลยจ่ายสดตอนนี้เลย
มี1,000 เดียวแล้วเนี่ย
มี1,000 เดียวแล้วเนี่ย
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ใส่เถอะ
อายชาวบ้านเขาแหม
ใส่เถอะ
30แล้วยังจะต้องมาใส่แต่งตัวเงี้ย
ให้รู้ว่าอายุมันไม่เกี่ยวเว้ย
ใช่ไหมอายุจะ60แล้วแต่งตัวทุเรศวันๆนึงอ่ะใช่ไหม
กูไม่แก่
ว่าใครเนี่ย
ไม่มีอะไรจะมาห้ามกูได้
ไปเลยไปใส่มาเดี๋ยวคนดูเขาบอกสวยน่ารัก
พ่อโอบอกว่าถ้าพ่อใส่มันให้ 2,000 นะ
โอ้ย จริงหรือเปล่า
ไปใส่มาเลยอย่าบ่น เฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยโจเซมาคาวาอิเดสกาเฮ้ยน่ารักจริงเหมือนสาวญี่ปุ่นเลย
ไม่ยอม เมื่อกี้บอกว่าซื้อให้แม่ไม่เหรอ
แม่น่ารักไหม
น่ารักสิแต่ถ้าแม่ใส่จะน่ารักกว่านี้อีก
ทำไมเดียวไม่ชอบเหรออายเหรอ
ไม่กล้า
เฮ้ยน่ารักจริงน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนเฮ้ยแต่มันไม่แก่นะดูในกล้องก็ไม่แก่เห็นปะเอออายุมันยังไม่แก่ขนาดนั้น
มันไม่ได้เป็นสีน้ำเงินแค่นี้มันเป็นสีดำนะ
มันออกกลมๆหน่อย
ต้องใส่ถุงเท้าไปด้วยเหรอ
มันก็ไม่ครบชุดสิ
จริงๆแต่ถุงเท้าจริง
แม่ไม่ใส่ชุดนี้แล้วแม่
ถุงเท้ามันต้องยาวหน่อยใช่ไหม
ก็ซื้อกระโปรงมาไซส์เล็กไปหน่อยนะซื้อไซส์ใหญ่แม่ใส่
มันปรับใจได้มันปรับใจได้แม่มันปรับได้แล้ว
แล้วหนูจะพาเยลไปไหนไปดูสารชุดนี้เหรอ
ใช่แล้วดูดิ มันจ้างหนู 2,000 เนี่ยแล้วมันไม่จ้างหนูหนูไม่แต่งหรอก
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เฮ้ยน่ารักว่ะทรงผมมันก็ญี่ปุ่นนะ
เดี๋ยวเขาถามว่าหนูเรียนโรงเรียนอะไรกูตอบไม่ถูก
นานาชาติ
ฮะ
นานาชาติ
นานาชาติ ไป
แล้วใส่รองเท้าอะไรอ่ะ
เนี่ยอวยกันแน่แล้วพอออกไปข้างนอกว่าแบบอะไร
ไม่คือวัยมันยังได้อยู่อ่ะมันยังไม่แก่ขนาดนั้นถ้าเป็นพ่อก็ว่าไปอย่าง
ถ้าเป็นพ่อก็ว่าไปอย่าง
อีลูกทรพี
อย่า
เดี๋ยวกูแบ่งกับพ่อคนละพัน
อย่าเลย
แล้วรองเท้า
ใส่รองเท้าอะไรอ่ะใส่รองเท้าแตะอะไรก็ได้
เฮ้ยรองเท้าผ้าใบดิ
เท้าผ้าใบขาวเอ้ยจะไปโรงเรียนเหรอจ๊ะหนู โรงเรียนเรียนมไหนแล้วคะเนี่ย
หนูเรียนอนุบาล
เออได้บ้องเบลดีกว่า ป่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวแต่งตัวเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีนะครับบาย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็พาคิมิโกะซังออกมาออกเดทนะครับ เฮ้ย น่ารักอ่ะ
ชื่อเคียวโกะ
เคียวโกะเคียวโกะซังโฮจิกิเมะเซเมเซเนซามาชิกิโรโซเมซา
มึงบ้าเปล่าเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
ไม่หนูชื่อริโกะค่ะมาจากเรื่องคู่หูซ่า
ชื่อเรื่องนี้เหรอคูซ่าแสบคูณสองไม่ใช่เหรอนี่ดูจริงมั้ยเนี่ย
กูดู
เออแต่ว่าชุดนักเรียนมันน่ารักดีว่ะ
พูดแบบไม่ชัดเลย
ไหนลองพูดไม่ชัด เออน่ารักน่ารัก
君の虜になってしまえばきっと
วันนี้พาไปเดทนะครับ กันที่คาเฟ่สาร <laughs> ตอนนี้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เราเพิ่งเลิกเรียนเสร็จเขาก็ถามเดี๋ยวเขาก็ถามไปเรียนมไหนเนี่ย
ฝากตัวด้วยนะคะ
เออ เดี๋ยวนี้พอดีไปดูศาลพอดีนะครับ ก็ให้เยออกมาอย่างเงี้ยแหละ น่ารักไม่ต้องกลัวใครว่าหรอกเดี๋ยวไปดูศาลกัน ตอนนี้ก็ถึงร้านสารแล้วครับ มาเดินดูศาลกัน ตัวรู้ป่ะ ดูแบบ Amazing มากอะแต่งชุดญี่ปุ่นมาร้านสารดู contrast มาก
ขัดกันประมาณ4,000 ล้าน
เออ มันดูแบบ contrast ดีวัฒนธรรมญี่ปุ่น
A few moments later.
โอเคครับ คิมิโกะซังก็เลือกศาลเสร็จแล้ว เป็นภาพที่สวยดี ตัวเดินอยู่ท่ามกลางศาลอะถ่ายมันก็แปลกดีนะ เหมือนคนญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เข้ามาเดินดูศาล
Amazing นะ
เออแปลกดีแปลกดี
ใช่เหรอวะ
สองวัฒนธรรมเข้ามาบรรจบกัน ไปไหนต่อ
ไม่รู้จะพาไปไหนอะ
ไม่รู้ก็ออกมาแล้วก็ไปไหนเดีย
จะพาไปไหนล่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เหรอ
เออ ไปนะสักหน่อยไหมแถวๆนี้ <laughs> ออกมาแล้ว ญี่ปุ่นสักขนาดนี้แล้วแหมอย่าให้เสียเที่ยว ไปครับ ไปกันต่อ น่ารักจังเลย เขินเหรอ <laughs> เขิน เขินไหมอ่ะ เรานักเรียนญี่ปุ่น
มันไม่ปกติอะ
เอาเราก็คิดซะว่าเราเรียน high school จริงสิ
จริงเหรอ
อืม
ไม่ได้เลย
เอ้ยดูตัวหน้าได้หน้าได้มายังเด็กเยอะ
ตัวต้องเลิกนิสัยอวยคน
ไม่ได้อวย อะไรได้ก็บอกว่าได้ อะไรไม่ได้ก็บอกไม่ได้ ถ้าไม่ได้เขาก็บอกน่าเกลียดทุเรศอย่างงี้ อันนี้สวยก็สวย ไปคาเฟ่เดือสไตล์ญี่ปุ่นของเราโคมิโกซังคิมามาวะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ไปคิมิโกะซังกินเป้งไหม
คิมิโกะซังไม่เคยกินอะไรพวกนี้เลยค่ะ
เสียงเป็นไร
ไม่เคยกิน
เออทำตัวอย่างนี้น่ารักเลย
คืนนี้ให้คิมิโกะซังแต่งตัวอย่างนี้ไหมคะ
คืนนี้ให้คิมิโกะซังแต่งตัวอย่างนี้ไหมคะ
เดี๋ยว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 อย่า18อย่า18
กดสั่งปากเล็ก
ทำไมเดี๋ยวกินทีละเส้นเหรอ
ปากเล็ก
จะอิ่มไหมเนี่ย
ปากเล็ก
น่าจะเผ็ด
อร่อย
กินเป็นไหมเผ็ดกินเผ็ดได้ใช่ไหม
กินได้มาจาก
<laughs> ไม่ใช่อะโคย
ญี่ปุ่นกินได้อะอร่อยดีนะรสชาติดีเลย
มาครับป้อน
ทำไมมันมองดีไม่ได้เลยอะ
ไม่แดกไรสัตว์
หืม
โอเคโอเค
มันเข้าทางขวาง
ซ้อมทิมปาก
ทำไมเข้าทางขวางอะเออ
ต้องเข้าทางตรงอ่ะ โอเค ลองหกอ่ะ
อร่อยมาก
ว่าเราดูจากหน้าจาน่าจะใช้ได้
อร่อยมากเลยค่ะ
ลองอันนี้ลอง ไม่เหมือนคนไทยเลยอ่ะ
เหมือนคนประเทศอะไรคะ
<laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่ง
อืม อร่อยแต่ว่า
เออ
แม่มีกลิ่นกระทะใหม่
อ๋อชอบไม่ไหม้เหรอ
ๆอืม อร่อยค่ะ
ดีมากคิมิโกะสั่งทานอาหารไทยได้แล้วก็ดีใจ
อาหารเมืองไทยอร่อยมากเลยค่ะ
ไหนยังไงนะ
ฮะ
ยังไง
พนักงานในร้านมองอยู่
<laughs> ไม่มีใครมองนั่นน่ะคิดไปเอง
อ๋อ
น่ารักกระต่าย
พี่เช่าหนูมาเท่าไหร่นะคะ
สวยอ่ะ
จริงเหรอ ตัวชอบแบบเนี้ย
มันดูเด็กเด็กลงอ่ะ
ไม่เว้ยทุกคนอยากจะบอกว่าทำไมโอมถึงชอบรู้ปะโออะจริงๆอะมันอะสเปกอะมันอะชอบเด็กเว้ย มันชอบเด็กแบบเด็กกว่ามันเยอะๆอะมันอะชอบมากเว้ย
อ๋อ ใช่เหรอ
อืมแต่เยลอะอายุเท่ามันไงมันก็เลยแบบ
รู้ได้ไง อ๋อเลยให้ลดอายุ
ให้ลดอายุให้มาแต่งอะไรอย่างเงี้ยพอแต่งแบบชุดนักเรียนอะไรเงี้ยมันก็ชอบไง
อ๋อ <laughs> ก็เลยว่าน่ารักอ๋อ
อืม
อาจจะใช่อาจจะใช่
มึงอะเป็นอย่างเงี้ยปมมึงอะ
<laughs> ไปไปกินข้าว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  ยูบิโกะซัง กลับมาจากเรียนแล้วค่ะ
หนูกลับมาแล้วค่ะพ่อ กลับมาแล้ว
ฟังเรียกโอโต้ซัง
ฮะ
โอโต้ซัง
กลับมาแล้วค่ะโอโตซังลิโก้กลับมาแล้วค่ะโอโตซัง
<laughs> ชอบไหมเนี่ยไปทำตัวเงี้ย
ไม่ชอบอะ
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
มันขัดขัดไงก็ คือจริงๆแบบว่าเออวันหลังให้แต่งเป็นพังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จากเป็นพระ
จากเป็นพระ
โอ้ยสัตว์แกนี่เล่นไม่เลิกนั่นพระนั่นน่ะ
เป็นพัง
อ๋อเป็นพลัง
เออ
ไออันนี้มันก็ออกแนวพังอยู่
พังอะไร
ญี่ปุ่นนักเรียนญี่ปุ่นมันก็พังหมดแหละนะที่นายบอกสวยเลย
อยาก เฮ้ยอยากใส่ชุดเหมือนลิโก้
นี่ไม่เหมือนหรอ
ไม่เหมือนลิโก้จะใส่อีกอย่างยังไง
กูริโกะนะ
กูริโก้
<laughs> บายบายไปแล้วครับคลิปนี้ก็ได้เห็นเยลในชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะครับเป็นไง น่ารักเหนือชอบมันชอบน่ารักอย่างที่คิดไหมครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย